สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสิริทิพย์ขาวสว่าง ในรายวิชาระบบบัญชี เรื่องลักษณะทั่วไปของระบบบัญชี ลักษณะทั่วไปของระบบบัญชี หนึ่ง ความหมายของการบัญชี สอง ความหมายและความสำคัญของระบบบัญชี สาม ส่วนประกอบของระบบบัญชี สี่ ประเภทของงานวางระบบบัญชี และ ห้า ขั้นตอนของงานวางระบบบัญชี การบัญชีเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วนำมาวิเคราะห์ จดบันทึก จำแนก และสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจในรูปของตัวเงิน งานขั้นสุดท้ายของการบัญชีคือ การจัดทำรายงานทางการเงิน ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ฝ่ายบริหาร เจ้าหนี้ ผู้ลงทุนรายใหม่ และบุคคลหลาย ๆ ฝ่าย รวมทั้งผู้สนใจในกิจกรรมของกิจการ ซึ่งต่างจากคำว่าทำบัญชี ในส่วนของการทำบัญชี เป็นการจดบันทึกทางการบัญชี ซึ่งได้แก่ การบันทึกรายการขั้นต้น การจัดหมวดหมู่ โดยแยกประเภท รายการ และสรุปผล จัดทำเป็นงบการเงิน ดังนั้นหน้าที่ของการทำบัญชีจึงเป็นหน้าที่งานส่วนหนึ่งของการบัญชีนั่นเองค่ะ ในการทำบัญชี การทำบัญชีนั้นจะเริ่มต้นจากการนำเอกสารมาจดบันทึกในสมุดรายวัน สมุดแยกประเภท และนำไปสรุปผล แต่ถ้าการวางระบบบัญชี การวางระบบบัญชีนั้นจะเริ่มต้นด้วยการบันทึกรายการค้าลงสมุดรายวัน สมุดแยกประเภท จากนั้นนำไปทำรายงานทางการเงิน โดยออกเป็นงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของ งบประกอบอื่น และหมายเหตุประกอบงบการเงิน หลังจากนั้นจึงนำมาวิเคราะห์และตีความ ระบบบัญชีหมายถึงกระบวนการที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลทางการเงิน ซึ่งอยู่ในรูปแบบของเอกสารและแบบฟอร์มทางธุรกิจ โดยนำมาวิเคราะห์ คำนวณ จัดประเภท บันทึก สรุปผล และจัดทำรายงานเพื่อให้ฝ่ายบริหารใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งนำเสนอให้บุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องทราบ ความสำคัญของระบบบัญชี หนึ่ง ใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหารในการควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ สอง ใช้เป็นข้อมูลทางบัญชี เป็นเครื่องมือในการวัดผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา สาม ฝ่ายบริหารนำไปใช้ในการประเมินผลของการตัดสินใจในการบริหารงานของตนว่าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด สี่ ใช้เป็นเครื่องช่วยในการวางแผนงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันและรักษาทรัพย์สินของกิจการไม่ให้สูญหายและนำไปใช้ในทางที่ไม่ควร ส่วนประกอบของระบบบัญชี ส่วนประกอบของระบบบัญชีประกอบไปด้วย เอกสารและบันทึกทางบัญชี วิธีปฏิบัติ รายงานทางการเงิน ผู้ปฏิบัติงานบัญชี และเทคโนโลยีสารสนเทศที่ใช้ในงานบัญชี ประเภทของงานวางระบบบัญชี แบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท หนึ่ง การวางระบบบัญชีสำหรับกิจการที่ก่อตั้งใหม่ สอง การขยายระบบบัญชี และ สาม การปรับปรุงระบบบัญชี การวางระบบบัญชีจำเป็นต้องใช้ผู้มีความรู้ ความสามารถ ความชำนาญงาน และประสบการณ์ นอกเหนือจากสิ่งที่กล่าวมาแล้ว ผู้วางระบบควรต้องมีความรู้ด้านอื่นๆควบคู่ไปด้วย เช่น ต้องรู้ในส่วนของโครงสร้างองค์กร ความรู้เฉพาะด้านที่จำเป็นต้องใช้ หลักการและวิธีการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการตรวจสอบ มีการตรวจสอบซึ่งกันและกันอย่างเหมาะสม ความรู้ด้านภาษี และความสามารถในการติดต่อราชการ ขั้นตอนของงานวางระบบบัญชี หนึ่ง การสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูล สอง การออกแบบระบบบัญชีใหม่ สาม การนำระบบบัญชีใหม่ออกไปใช้ปฏิบัติ และ สี่ การติดตามผลและประเมินผล การสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์ในส่วนของขนาดและรูปแบบของธุรกิจ สอง ผังองค์กรแสดงการจัดแบ่งสายงานของกิจการ สาม ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการของธุรกิจ และ สี่ รายการค้าของธุรกิจ การออกแบบระบบบัญชีใหม่ หนึ่ง ต้องกำหนดการออกแบบเอกสารหรือแบบฟอร์มเพื่อใช้บันทึกรายการและเหตุการณ์ของธุรกิจ และใช้เป็นหลักฐานประกอบการลงบัญชี สอง มีการกำหนดแบบของสมุดรายวันและบัญชีแยกประเภท เพื่อใช้บันทึกเหตุการณ์ตามแบบฟอร์มที่ที่กำหนด เพื่อให้การบันทึกบัญชีเป็นไปอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และทันเวลา กิจการควรกำหนดจำนวนสมุดรายวันและบัญชีแยกประเภท ซึ่งจะมีมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับรายการค้าที่เกิดขึ้น สาม กำหนดชนิดของรายงานที่ต้องนำเสนอฝ่ายจัดการและบุคคลภายนอก เช่น หน่วยงานราชการ ผู้ถือหุ้น และเจ้าหนี้ เป็นต้น สี่ กำหนดวิธีการปฏิบัติงาน ในการปฏิบัติงานควรให้มีการตรวจสอบซึ่งกันและกัน โดยจัดให้มีพนักงานอย่างน้อยสองคน ทำงานเป็นอิสระจากกัน ช่วยให้การทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งมีผลงานที่ถูกต้องตรงกัน ปราศจากข้อผิดพลาด หรือมีข้อผิดพลาดน้อยลง ห้า กำหนดเครื่องมือในการปฏิบัติงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ถูกต้อง ปราศจากข้อผิดพลาด เช่น มีเครื่องคำนวณ เครื่องบันทึกเงินสด หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ในการบันทึก หก กำหนดบุคคลที่ปฏิบัติงาน ในการกำหนดบุคคลผู้ปฏิบัติงานนั้น ควรคำนึงถึงความรู้ความสามารถ และความชำนาญเฉพาะด้านของแต่ละบุคคล เพื่อให้งานในทุกขั้นตอนเป็นไปตามความเรียบร้อย กิจการควรจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน โดยมีคำอธิบาย ลักษณะของงาน และแจกให้ผู้ปฏิบัติงานได้ศึกษา เพื่อให้ทราบอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเอง การนำระบบบัญชีใหม่ออกไปใช้ปฏิบัติ หนึ่ง ต้องมีการจัดเตรียมเอกสารหรือแบบฟอร์มต่างๆ และสมุดบัญชีตามที่กำหนดไว้ โดยอาจทำการสั่งซื้อหรือสั่งพิมพ์ให้เหมาะสม และอธิบายถึงวิธีการใช้เอกสารและแบบฟอร์ม วิธีการลงบัญชีให้เข้าใจก่อนเปิดกิจการ สอง จัดเตรียมเครื่องมือในการปฏิบัติงานที่จำเป็น ต้องใช้ให้เพียงพอกับจำนวนผู้ปฏิบัติงาน มีการฝึกอบรมการใช้เครื่องมือต่างๆที่จำเป็น ต้องใช้ความชำนาญ เช่น เครื่องบันทึกเงินสด เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ สาม ควรมีข้อกำหนดในการปฏิบัติงานที่เคร่งครัด ในสิ่งซึ่งจะนำความเสียหายสู่กิจการ โดยขอความร่วมมือให้ฝ่ายจัดการออกกฎระเบียบต่างๆ และบทกำหนดโทษหากฝ่าฝืน สี่ จัดอบรมผู้ปฏิบัติงานทุกคน เพื่อเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเริ่มปฏิบัติงาน โดยให้พนักงานศึกษาคู่มือการปฏิบัติงานที่แจกไป การติดตามและประเมินผล หลังจากนำระบบใหม่ออกไปใช้ปฏิบัติ ผู้วางระบบบัญชีต้องติดตามดูการปฏิบัติงานของกิจการว่าเป็นไปตามที่กำหนดหรือไม่ ผู้วางระบบบัญชีควรทำการประเมินและวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ จนกิจการได้ระบบบัญชีที่สมบูรณ์